Bonjour les élèves นะครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนในชั้นม.6 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในระดับม.6 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ่านนะครับ วันนี้ครูก็นำ ข่าวนะครับ หรือว่าเป็น บทความนะครับที่เป็นประเด็น สำคัญที่เราอยู่ในช่วงนี้นะครับ นักเรียนครูก็นำมาจาก เป็นเว็บไซต์นะครับ ซึ่งการ เขียนบทความหรือว่าภาษาของในเว็บไซต์นี้นะครับ ที่เราเรียกว่า Un jour un actu นะ actualité เนี่ยนะครับ ก็ ไม่ยากเกินไปนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาสำหรับเด็กนะครับ เด็กในที่นี้ก็คือเด็กฝรั่งเศส ถ้าเรามองแล้วก็คือเป็นเด็ก เด็กเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับนักเรียนแล้วเนี่ย ก็ เหมาะนะครับครูคิดว่าไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ทีนี้วันนี้เรามาดูนะครับ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นักเรียนก็คือเรื่องของประเด็นที่ เรา ได้ประสบพบเจอกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องที่ทำให้เราต้อง เลื่อนการเปิดเทอมออกไปนะครับทำให้ ปีนี้นักเรียนหยุดปิดเทอมอยู่บ้านนานมากเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ โควิดนะโควิด -19 นะที่เราเรียกแต่ว่าในภาษาฝรั่งเศสเราก็ออกเสียงก็คือโควิด 19 ใช่ไหมครับ โคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาพูดคุยกันแล้วก็มาดูว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ ทีนี้ก็อยากให้นักเรียนดู ในตรงนี้นะครับ เพราะว่านักเรียนจะได้ คำศัพท์ได้ โครงสร้างประโยคหรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็นประโยชน์มากมายนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวในการสอบ PAT 7นะครับ เพราะว่าใน PAT 7เนี่ยมันก็จะมี ศัพท์สำนวนอะไรต่างๆ ที่อาจจะเป็นข้อมูลปัจจุบัน หรือเป็นทางด้านสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์ ด้านการทดลองอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งนักเรียนต้องมีความรู้รอบตัว และมี เขาเรียกอะไร มีความรู้รอบนะครับ ใน เรื่องต่างๆนะอ่ะทีนี้วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียน เรามาดูเลยนะครับ หัวข้อตรงนี้นะ เราก็เรียกว่าเป็น titre นะเป็น titre ของบทความตรงนี้นะ เรามาดูนะครับเขาก็บอกว่าเป็นไงนะ C'est quoi le coronavirus ou covid-19 นะเดิมนั้นเนี่ย พอ ถ้านักเรียนอ่านข่าวเนี่ย ในเรื่องของไวรัสอันนี้นะเดิมนั้นก็เราก็จะเรียกว่าโคโรนา ไวรัสใช่ไหมแต่พอตอนหลังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นโควิด 19 โควิด-19 นะมันก็เป็นการย่อของเขาออกมาทีนี้เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคนะครับเขาบอกว่าไง une maladie นะ maladie ใช่ไหม maladie une maladie maladie ก็คือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะ une maladie inconnue เป็นไงครับนักเรียน inconnue inconnue ก็คือ มาจาก verbe connaître พอเติม in เข้าไป prefix ข้างหน้าก็แปลว่าไม่ก็คือว่าเป็นโรคที่ ยังไม่มีการปรากฏไม่รู้จักมาก่อน est apparu en Chine ก็ apparu apparaître ก็คืออะไรครับนักเรียน ตรงนี้มันก็จะเป็น verbe apparaître คล้ายๆภาษาอังกฤษไหมตรงนี้ ทีนี้ตรงที่นักเรียนเห็นนั้นเนี่ย มันคือ ที่นักเรียนเห็นมันคือ apparu ตัวนี้มันเป็นรูปของ participe passé ของ verbe apparaître นะก็แปลว่า ปรากฏถูกไหมก็คือปรากฏขึ้นมานะ appear นั่นเองนะครับ appear นะปรากฏขึ้นมาก็คือว่า ไอ้เจ้าไวรัสเนี้ยนะครับโรคนี้นะก็ เริ่มแรกก็คือ เกิดขึ้นที่จีน en Chine au mois de décembre au mois de décembre นะตั้งแต่เดือนธันวา depuis elle s'est répandue อันนี้ก็จะเป็นรูปอดีตนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีการใช้ passé composé นะครับ ซึ่งใช้ verbe pronominal เพราะฉะนั้น verbe นี้คือ se répandre ก็คืออะไรครับนักเรียน Se répandre se répandre ก็คือแผ่ขยายนั่นเองนะก็คือแผ่ขยายออกมานะอันนั้นมันเป็นรูปของ passé composé นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เขาใช้ se répand s'est répandu dans le monde entier ก็คือขยายออกมา ทั่วโลกเลยนะครับ Cette maladie est due à un nouveau microbe นะครับโรคนี้มันก็ เป็นไงครับเนี่ย être dû à Être dû à นั้นก็คือเป็นสาเหตุก็คือเป็นเหตุ ให้เกิด เชื้อตัวใหม่ nouveau microbe นะ nouveau microbe นั่นก็คือเชื้อโรคตัวใหม่ นะ être dû à นะครับเมื่อกี้นะโครงสร้างนักเรียนทันนะ cette maladie est นี่ก็คือแบบ être dû à นะก็คือเป็นเหตุ เป็นสาเหตุ ให้เกิดเชื้อโรคตัวใหม่นะ un nouveau microbe ก็คือ เชื้อโรคนะ microbe le coronavirus covid-19 qui est-il แล้ว qui est-il แล้วเชื้อโรคเนี่ยมันคือ เป็นใครเป็นอะไรยังไง et comment se transmet-il แล้วก็ มัน ถ่ายทอดหรือว่ามันแพร่เชื้อหรือว่ากระจายกันยังไง นะครับทีนี้ตรงนี้ในเว็บนี้เขาก็มี วิดีโอให้ดูด้วยนะ เราลอง ดูวิดีโอก่อนนะครับ
À quoi ça sert? Ça veut dire quoi ça? Pourquoi c'est comme ça? C'est où? C'est qui lui?
Un jour, une question. C'est quoi le coronavirus ou Covid-19? Les coronavirus sont une famille de virus en forme de couronne. Ce sont de minuscules microbes qui entrent dans les êtres vivants et qui les rendent malades. En décembre 2019, un nouveau coronavirus est apparu en Chine. Il provoque une maladie respiratoire appelée Covid-19. Mais pourquoi est-il si particulier? Parce que le Covid-19 est une nouvelle maladie très contagieuse. Quand un malade tousse ou éternue, il envoie de petites gouttelettes autour de lui. Elles peuvent se retrouver dans le nez, les yeux ou la bouche des personnes se trouvant à côté et les contaminer. Ces gouttelettes peuvent aussi se déposer sur les mains des gens et sur des objets. C'est pourquoi il faut tousser et éternuer dans son coude, se laver les mains souvent, éviter de se toucher le visage et rester à plus d'1 mètre les uns des autres. En quelques mois, ce nouveau coronavirus est responsable d'une importante épidémie partout dans le monde, y compris en France. Pour la majorité des gens, notamment les enfants, ce microbe n'est pas dangereux. Mais pour certains adultes, en particulier pour les plus fragiles et les plus âgés, le Covid-19 peut causer des difficultés respiratoires et être mortel. Pour lutter contre cette épidémie, les États s'organisent et les scientifiques du monde entier s'activent pour trouver un vaccin et des médicaments. Tu te poses des questions? Envoie-les nous. Et nous, on y répond.
โอเคนะครับ นักเรียนทีนี้นักเรียนก็พอที่จะ ได้ฟังนะครับ ทีนี้อาจจะฟังทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ทีนี้ลองมาดูว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นคือเขาพูดไว้ว่ายังไงบ้างนะครับ ก็คือว่า ทีนี้เรามาดูว่า c'est quoi le coronavirus ou covid-19 เนี่ยนะครับ คืออะไรนะ เขาบอกว่า les coronavirus sont une famille de virus en forme de couronne นะ ก็คือ virus นะไวรัสตัวนี้มันเป็น ไวรัสชนิดหนึ่งที่มัน มีรูปร่างนะ en forme de ใช่ไหมมีรูปร่างเป็น couronne couronne ภาษาอังกฤษก็คือโคโรนาก็คือ มงกุฎใช่ไหมครับ เป็นมงกุฎนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นักเรียนก็จะเห็นรูปว่ามันเป็นลักษณะเนี้ยเขาก็เรียกตัวมาจากตัวรูปร่าง นะครับ ตรงเนี้ยเขาบอกว่า ce sont de minuscules microbes qui entrent dans les êtres vivants et qui les rendent malades. Ce sont de minuscules microbes เป็น microbe เป็นไวรัส เป็นเชื้อโรคที่ minuscule minuscule ก็คือเล็กมากเลยนักเรียนนะครับ qui entrent dans les êtres vivants les êtres vivants เนี่ย นักเรียนเจอคำนี้นักเรียนก็งงอะไร les êtres vivants ก็คือมนุษย์เรานี่เองนะ แต่ว่าเห็นไหมเราจะได้เจอศัพท์ที่หลากหลาย นะ ปกติเราเจอ les hommes les êtres humains les êtres vivants ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่นะ vivant ที่ยังมีชีวิตอยู่ les êtres vivants et qui les rend malades และก็ทำให้ เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายของมนุษย์แล้วเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยมา ป่วย ได้นะ qui les rend malades les ในที่นี้ก็แทน les êtres vivants นะตัวนี้เป็นกรรมตรงใช่ไหมครับ เขาบอกว่า en décembre 2019 un nouveau coronavirus est apparu en Chine นะก็ตั้งแต่เดือน ธันวา 2019 เนี่ย มี ไวรัสตัวใหม่เนี่ยเกิดขึ้นที่อู่ฮั่นนะครับที่จีน Il provoque une maladie respiratoire appelée COVID-19 COVID-19 นะ Il provoque เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นคำว่า provoque นะครับ provoquer นะ ตัวนี้และ provoquer ก็คือก่อให้เกิดนะครับ ก่อให้เกิด ก่อให้เกิด ทันไหมครับ ทันนะ ก่อให้เกิดอะไรนะครับ ก่อให้เกิด une maladie respiratoire อ่ะทีนี้มันก็จะเจอศัพท์บอกว่า une maladie respiratoire une maladie respiratoire respiratoire ศัพท์อันนี้มองเผินๆ respiratoire ก็คือ verbe respirer แปลว่าอะไรครับนักเรียน respirer ก็คือหายใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเกิดโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้น respiratoire เป็น adjective มาขยาย maladie นะว่า respirer respiratoire นะครับต่อไป Mais pourquoi est-il si particulier? เขาก็บอกว่าแล้วทำไมมันถึงเป็นอะไรที่มัน particulier เป็นอะไรที่มันเฉพาะมันดูแบบว่า มันต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมอ่ะเขาบอกว่าไงนะครับ Parce que le Covid-19 est une nouvelle maladie très contagieuse. เป็นยังไงครับ Le Covid-19 est une nouvelle maladie très contagieuse. เป็นโรคใหม่ที่มัน très contagieuse contagieuse เป็นเพศหญิง เพราะว่าเมื่อกี้เป็น maladie นะ แต่ถ้าปกติ adjective ก็คือ contagieux contagieux contagieuse ก็คือเป็นโรคคำว่า contagieux contagieuse นะเป็น adjective นะครับ ก็คือ บอกว่าหมายความว่ามัน contagieux contagieuse แปลว่ามันติดต่อกันได้ง่ายนะ เป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้รู้ศัพท์แล้วเห็นไหม contagieux contagieuse Quand un malade tousse ou éternue, il envoie de petites gouttelettes autour de lui นะ เมื่อผู้ป่วยนะ un malade เนี่ย tousser ใช่ไหม tousser tousser ก็คือไอนะครับไอ และ éternue un malade éternuer éternuer éternue ก็คือ จามนะครับไอหรือจาม เมื่อผู้ป่วยเนี่ยไอหรือจามใช่ไหม ถ้าเขาไอหรือจามเนี่ย ก็ quand un malade tousse ou éternue il envoie de petites gouttelettes gouttelettes คืออะไร นักเรียนก็จะเห็นว่ามีคำศัพท์ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ Gouttelette เพศหญิงนะครับ Gouttelette ก็คือ ละอองฝอยนะ ละอองฝอยของ การไอจามเนี่ยมันจะมีละอองฝอยออกมาใช่ไหมเราเรียกว่า des gouttelettes มันก็จะทำให้ เชื้อโรค ส่งผ่านใช่ไหมครับเนี่ย autour de lui elles peuvent se retrouver dans le nez, les yeux ou la bouche des personnes se trouvant à côté et les contaminer นะก็คือเนี่ยพอละอองฝอยออกมามันก็จะติดมาทางจมูกทางตาทางปาก ได้นะคนที่อยู่ข้างๆแล้วก็ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ย contaminé นะเราก็จะเจอคำศัพท์ ทางด้าน การแพทย์เยอะแยะเลยนะครับวันนี้ contaminé ภาษาอังกฤษบอกว่า contaminate ก็แปลว่าติดเชื้อนะครับติดเชื้อนั่นเอง นะ ติดเชื้อได้นะเราก็จะติดเชื้อ จากตรงนี้นะครับจากละอองฝอยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ จะรู้จักคำตัวนี้นะครับอ่ะ Ces gouttelettes peuvent aussi se déposer sur les mains des gens et sur des objets นะก็คือไอ้ gouttelette เนี่ยเมื่อปล่อยออกมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ se déposer sur นะ se déposer sur Se déposer sur ก็คือ se placer ก็คือเหมือนว่าวางใช่ไหมครับ ก็คือว่ามันก็จะไปอยู่ที่ไหน ก็คือไปอยู่ที่ se déposer sur les mains des gens ถูกไหมก็ไปอยู่ที่มือ หรือว่าอยู่ที่สิ่งของ sur des objets. C'est pourquoi il faut tousser et éternuer dans son coude. เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรา จะไอหรือจามเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าห้าม นำมือน่ะนะครับ ปิดปากนะครับ เราต้องจามแบบฝรั่งก็คือว่าเราต้องจามใส่ข้อศอกนะครับ มันก็จะไม่ไปโดนนะถ้าเรานำมือไปป้องปากปิดปากเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอามือไปจับอย่างอื่น เชื้อโรคมันก็จะไปกับสิ่งเหล่านั้น นะครับ ต่อมา C'est pourquoi il faut tousser et éternuer dans son coude. สิ่งที่น่าสนใจ c'est pourquoi นะครับนักเรียนเห็นคำว่า c'est pourquoi ไหม c'est pourquoi เป็น คำเชื่อมนะตรงนี้ c'est pourquoi เป็นการบอก ถึง ผลนะครับ ก็แปลว่า ดังนั้นนะ เรา จะเห็นคำอื่นๆ เวลาเราเรียน ก็จะมีคำว่า donc alors อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมี c'est pourquoi ก็จะต้องรู้จัก c'est pourquoi เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นคำเนี่ยแต่ว่า so แต่ว่า ดังนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ donc alors เนี้ยนะครับ c'est pourquoi ต่อไปนะครับก็บอกว่า c'est pourquoi il faut tousser et éternuer dans son coude นะก็คือ son coude ก็คือ ต้องจามหรือไอผ่านทาง ข้อศอกเนี่ย se laver les mains souvent นะเขาล้างมือบ่อยๆ ใช่ไหมครับ éviter de se toucher le visage et rester à plus d'un mètre les uns des autres ก็คือให้เลี่ยงนะ éviter de éviter ก็คือหลีกเลี่ยงนะ éviter de se toucher le visage ก็คือเลี่ยงที่การเอามือมาจับหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็ rester à plus d'un mètre ก็จะต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตรนะระหว่างกัน ต่อไปเป็น une épidémie mondiale une épidémie mondiale หมายความว่ายังไงก็คือเป็น épidémie épidémie นักเรียนน่าจะพอทราบนะครับ épidémie ก็คือโรคระบาดนะแน่นอนมันเป็นโรคระบาดที่ ระบาดไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า en quelques mois ในภายในเวลาไม่กี่เดือนเนี่ย ce nouveau coronavirus est à l'origine d'une importante épidémie partout dans le monde, y compris en France นะเพราะฉะนั้นเริ่มแรกบอกว่าเกิดขึ้นกำเนิดขึ้นที่จีน แต่ว่าภายในไม่กี่เดือนสามารถที่จะแพร่ระบาด นะได้ทั่วโลกเลย รวมทั้งประเทศฝรั่งเศสด้วย Pour la majorité des gens คนส่วนใหญ่ นะ Pour la majorité des gens ก็คือสำหรับคนปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ย notamment notamment นี่ก็น่าสนใจอยากให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์คำนี้นะครับ notamment ก็คือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง especially นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะคำว่า notamment นะครับ เอามาใช้เนี่ยก็คือ คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะ ใคร โดยเฉพาะ les enfants เด็กๆ ce microbe ก็คือเชื้อโรคตัวเนี้ย n'est pas dangereux จะไม่อันตรายเท่าไหร่นักนะ mais pour certains adultes แต่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ย adult นะครับ adult en particulier นะ en particulier เมื่อกี้นักเรียนเห็น notamment เพราะฉะนั้น notamment en particulier นะครับ ก็คือ particularly เนี่ยนะครับ ก็คือโดยเฉพาะ เนี่ย เหมือนกันนะครับ ก็คือ en particulier โดยเฉพาะ les plus fragiles คำว่า fragile ก็คือ คนที่ อ่อนแอเนาะปกติแปลว่ามันแตกหักแปลว่าอะไรเงี้ยก็คือ อ่อนแอ et les plus âgés นะครับคือคนที่มีโรคนั่นแหละนะ les plus fragiles แล้วก็ les plus âgés คือผู้สูงอายุ Le Covid-19 peut causer des difficultés respiratoires et être mortel ก็คือ โรคโควิดเนี่ยนะครับ ก็ สามารถที่จะ causer ก่อให้เกิด ความ ทำให้มัน ร่างกายมันทำไมครับ แย่ลงนะ difficulté respiratoire ระบบหายใจเนี่ยมันแย่ลง แล้วก็อาจจะถึงตายนะ être mortel นี่ก็อยากให้นักเรียนดูคำนี้ไว้นะครับ être mortel คำว่า mort พอใช้กับแบบ être ก็คือตายเนี่ยนะ être mortel อันนี้ pour lutter contre cette épidémie นะครับ ก็อยากให้เห็นการใช้ศัพท์สำนวนนะ lutter contre lutter contre ก็คือต่อสู้กับนะ ต่อสู้กับ ต่อสู้กับอะไร ต่อสู้กับโรคนี้ pour lutter contre cette épidémie โรคระบาดเนี้ย les États s'organisent ก็จะต้องบริหารจัดการนะ s'organiser et les scientifiques ก็คือพวกนักวิทยาศาสตร์ du monde entier เลยนะ ทั้งโลกเนี่ย s'activent ก็จะต้องมีการเขาเรียกอะไร คือเหมือนว่าจะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างนะ เพื่อหาวัคซีนนะ un vaccin หรือยา แล้วก็และยานะ des médicaments ยารักษาโรคเนี้ย ก็คือต้อง s'active activer นะ ก็คือต้องออกมากระตือรือร้นหรือออกมาทำนะหาวิธีแก้ไขโรคนี้ให้หมดไปนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนตรงนี้มีใครไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ทันตรงไหนไหมครับ ก็ตรงนี้ถ้านักเรียนมีคำถามนะ ครูก็อยากให้นักเรียนนำคำถามนะครับ ถามได้นะครับ นักเรียนเดี๋ยวเราติดต่อกันทาง Google Classroom แล้วนักเรียนถามคำถามได้นะครับ ไม่ทันตรงไหน หรือคำศัพท์ตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ ครูก็หวังว่าวันนี้นักเรียนคงจะได้คำศัพท์โครงสร้างประโยคอะไรต่างๆ ในการอ่านเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ covid-19 ในครั้งนี้นะครับ พอสมควร เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนถ้ามีเวลาเราก็อ่านนะภาษาฝรั่งเศสง่ายๆนะคำศัพท์พวกนี้อาจจะมียากบ้างง่ายบ้าง แต่ว่าถ้าเราเริ่มที่จะอ่าน เริ่มที่จะเห็นบ่อยๆ คุ้นชิน เราก็ทำให้เกิดทักษะ และก็จะทำให้เวลาเราไปใช้ไม่ว่าจะการสื่อสารหรือการนำไปสอบ เราก็จะนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ on s'arrête là pour aujourd'hui et au revoir et à la prochaine พบกันคราวหน้านะครับ